สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่งานมหกรรมวิชาการการขับเคลื่อนนโยบายสนองจุดเน้นด้านคุณภาพ โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน และใช้นวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 ค่ะ
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้มีเวทีในการแสดงออกถึงขีดความสามารถในด้านทักษะวิชาการและเทคโนโลยี อีกทั้งยังเป็นเวทีที่จะให้ครูผู้สอนและนักเรียนได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในการจัดการศึกษาที่ผ่านมาที่ประสบความสำเร็จครับ
ในส่วนของนิทรรศการที่เข้าร่วมจัดงาน ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 ได้ส่งเสริมการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนดังต่อไปนี้ โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาปฐมวัย คิดได้ทำเป็นเล่นสนุก Executive Function โดยส่งเสริมให้โรงเรียนที่ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนแกนนำจำนวน 11 โรงเรียน นำแผนการจัดประสบการณ์วิทยาศาสตร์ที่คุณครูจัดทำและสอดคล้องกับกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย มาจัดประสบการณ์ในชั้นเรียน โดยนำเสนอแผนการจัดประสบการณ์เยี่ยมชั้นเรียน Lesson Study PLC และ AAR หลังการเยี่ยมชั้นเรียนทำให้ครูได้เห็นรูปแบบและการจัดกิจกรรมที่สามารถพัฒนาต่อยอดได้ นิทรรศการโรงเรียนวิถีพุทธต้นแบบของโรงเรียนวัดศรีดอก ได้แสดงให้เห็นถึงการดำเนินงานด้านโรงเรียนวิถีพุทธที่พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม ตามหลักไตรสิกขา และเห็นเป็นเชิงประจักษ์ การนำเสนอโครงการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นอิงประวัติศาสตร์วิถีใหม่สู่พลเมืองคุณภาพ มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นที่บูรณาการกับรายวิชาประวัติศาสตร์ เพื่อส่งเสริมการจัดกิจกรรมในรายวิชาประวัติศาสตร์ให้สอดคล้องกับชีวิตประจำวันที่ใกล้ตัวนักเรียนมากขึ้น นิทรรศการ Assessment for Learning จำนวน 4 โรงเรียน มีการนำเสนอผลงานด้านการวัดและประเมินผล เพื่อนำผลการประเมิน ONET NT RT และการประเมินต่างๆ ไปใช้ในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน กิจกรรม Coding มีการนำเสนอการจัดการเรียนการสอนรายวิชาวิทยาการคำนวณ โดยใช้สื่อคิดไบต์และสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล mBot เพื่อส่งเสริมทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ และการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ การนำเสนอการใช้นวัตกรรมการเรียนแบบโฟนิกของรายวิชาภาษาอังกฤษ ที่พัฒนาทักษะด้านการอ่านภาษาอังกฤษ ให้นักเรียนมีทักษะการออกเสียงแบบเจ้าของภาษา และสะกดคำอ่านและเขียนคำศัพท์จากนวัตกรรมโฟนิก โครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โดยได้นำเสนอกระบวนการจัดการศึกษาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาตามธรรมชาติและเต็มตามศักยภาพ ทั้งนี้ยังช่วยส่งเสริมทักษะการอ่านเรียนรู้ด้วยตนเอง การแสวงหาความรู้ การคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ และสืบค้นความรู้จากแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน นิทรรศการวิทยาศาสตร์พลังสิบของโรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล และโรงเรียนบ้านป่าสักปางไม้ ได้นำกิจกรรมการเรียนรู้ตามโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มานำเสนอการทดลองที่ส่งเสริมกระบวนการสืบเสาะการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ นิทรรศการภายใต้โครงการพัฒนาครูผู้สอนเพศวิถีและทักษะชีวิต ที่ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นำเสนอโดยโรงเรียนบ้านหาดรั่ว มีการดำเนินกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีองค์ความรู้ ความเข้าใจที่ถูกต้อง และเกิดทักษะชีวิต การนำเสนอสถานศึกษาที่มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะ และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 มีการนำเสนอนิทรรศการจำนวน 3 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านหาดรั่ว โรงเรียนบ้านแม่แตง และโรงเรียนบ้านเหล่ารัฐราชบำรุง โดยนำเสนอการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ Active Learning ที่ส่งผลให้นักเรียนเกิดสมรรถนะครบทั้ง 3R 8C เป็นไปตามเป้าหมายของทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ในการนี้ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานพิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาจากจังหวัดลำปาง มาให้ความรู้เกี่ยวกับทางธรณีวิทยา สิ่งแวดล้อม โลก และดาราศาสตร์ รวมถึงกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ทางดาราศาสตร์ นาพูนสตาร์ โครงการท้องฟ้าจำลองเพื่อการเรียนรู้ระดับโรงเรียนของโรงเรียนบ้านนาพูน ที่มีการนำกิจกรรมดาราศาสตร์ มาจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน